สวัสดีตอนเช้าจ้า เช้านี้ชาลิสามากับความ ชุ่มฉ่ำ เย็นสบาย มันมากับความชื้นเนาะทุกคนเนาะ ฝนตกเบิดคืนเลยนะเมื่อคืนนี้ ของแต่หยุดไป วางช่วงประมาณตี 3เนี่ยมาตี 3หรือตี 4อะค่อนสิแจ้งนี่ล่ะทุกคน มืดมาอีกแล้วเนาะ บ่แน่เนาะ สวยมาเนาะอาจจะตกอีกก็ได้เนาะตกแฮงเลยสาว ตกตั้งแต่ประมาณบ่าย 3 โมงเนาะ ตกแล้วก็หยุดหยุดแล้วก็ตกนะ เบิ่งพื้น เปียกเบิดเลย เย็นเด้ซีดปากมันเป็นหยังเด้เย็นจ้ะทุกคนอากาศมันจะเย็นเด้ ถ้าฝนตกเนาะ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ไอ้จอดแล้วก็ยังเปิดพัดลมนอนเสยอยู่ คอยละนอนสั่นบอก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 อยู่ โอ้ยเห็นอีเกิ้งพร้อมว่ะ เห็นพระจันทร์ด้วยแหละ เดี๋ยวเราจะเอา ปิ่นโตเข้าไปเก็บเนาะ ในโรงอาหาร นี่เลย คันเฮาบ่ห่อข้าวมาเนาะ เฮาก็จะบ่ได้กินเด้ทุกคน เพราะว่าในโรงอาหารเนาะ มันไม่มี อะไรเลยเขาเจ้าบ่ขายกับข้าวเด้เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งเนาะ นี่จ้าโรงอาหารเนาะ ไม่มีอะไรเลยเนาะ มีแต่ไมโครเวฟ ตู้นี้ก็จะเป็นตู้อุ่นกับข้าวเนาะอุ่นกับข้าวตลอดเวลา เวลาที่เฮามาพักเที่ยงกินข้าวนะ เฮาก็จะบ่ได้ มาเสียเวลาแบบอุ่นในไมโครเวฟเนาะนี่ประมาณนี้ เพิ่น บ่ได้ขายหยังเนาะ โรงอาหาร มีแต่ตู้ไมโครเวฟเนาะ ทางนี้ก็ มีตั้งแต่หม้องนั่งซื่อๆ บ่มีขายของหยังเลยเด้ มื้อนี้ เฮาก็จะ ย่างเข้าไปเนาะข้างใน เพื่อที่ว่าเราจะไปสแกนลายนิ้วมือ แล้วก็เริ่มงานกันตอนเช้าเนาะ บรรยากาศตอนยามเช้าๆก็สิแตกต่างกันกับตอนเที่ยงเนาะ เพราะว่าเช้ามันมืดนะทุกคน ตอนนี้ตี 5กว่าๆแล้วเกือบ6 โมงแล้วเนาะ ชลิสาเข้างาน6 โมงเช้า ข้างหน้าที่เห็นอยู่นั่นหัวหน้าเด้ ผู้หญิงเนาะหัวหน้าผู้หญิง เพิ่นมาแล้วเนาะ ไปสแกนลายนิ้วมือนำกันจ้า ถึงแล้วจ้า สแกนลายนิ้วมือก่อนเนาะ ตี 5 53 นาที กิจวัตรประจำวันก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ มันก็จะเฮ็ดจั่งซี้ไปเนาะ จันทร์ถึงศุกร์เนาะ เมียฝรั่งก็ทำงานสาว ผู้ใดเป็นเมียฝรั่งแล้วบ่ได้ทำงาน ถือว่าผู้นั้นโชคดีที่สุดในโลกแล้วจ้า ไปจ้า รีวิวส่ำนี้ก่อนเนาะ รอมีตติ้งก่อน ไปแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย